ห้า ประโยคที่ควรถามผู้ป่วยโรคซึมเศร้า การพูดคุยกับผู้ป่วยโรคซึมเศร้าเป็นสิ่งสำคัญมาก การเลือกคำพูดที่เหมาะสมจะช่วยให้ผู้ป่วยรู้สึกเข้าใจ และได้รับการสนับสนุนมากขึ้น อันจะนำไปสู่ความสำเร็จ ในการรักษาและการเยียวยาผู้ป่วยโรคซึมเศร้า และนี่คือประโยคที่คุณสามารถนำไปใช้ในการสนทนาได้ครับ ประโยคที่หนึ่ง ช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง มีอะไรที่อยากจะพูดคุยไหม ประโยคนี้เปิดโอกาสให้ผู้ป่วยได้ระบายความรู้สึกออกมาอย่างอิสระ ไม่จำเป็นต้องรีบสรุปหรือตัดสินความรู้สึกของพวกเขา ประโยคที่สอง ฉันสังเกตเห็นว่าคุณดูไม่ค่อยสบายใจเท่าไรเลย มีอะไรให้ฉันช่วยได้บ้างไหม เป็นการแสดงความใส่ใจและพร้อมที่จะช่วยเหลือ จะทำให้ผู้ป่วยรู้สึกว่าไม่ได้อยู่คนเดียว ประโยคที่สาม คุณรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรู้สึกของคุณตอนนี้ การถามถึงความรู้สึกโดยตรงจะช่วยให้ผู้ป่วย ได้สำรวจและเข้าใจความรู้สึกของตัวเองมากขึ้น ประโยคที่สี่ คุณเคยลองทำอะไรเพื่อช่วยให้รู้สึกดีขึ้นบ้างไหม ประโยคนี้จะช่วยให้ผู้ป่วยระบุกลไกการรับมือ ที่อาจเป็นประโยชน์และค้นหาวิธีใหม่ๆ ในการจัดการกับความรู้สึก ประโยคที่ห้า ฉันอยู่เคียงข้างคุณเสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เป็นการให้คำมั่นสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้าง จะช่วยสร้างความรู้สึกปลอดภัย และเป็นที่พึ่งพาให้กับผู้ป่วย สิ่งที่ควรระวังในการสื่อสาร คือ หนึ่ง หลีกเลี่ยงการตัดสิน ไม่ควรตัดสินความรู้สึกของผู้ป่วย หรือบอกให้พวกเขาลืมเรื่องที่เกิดขึ้น สอง ควรฟังอย่างตั้งใจ ให้ความสนใจกับสิ่งที่ผู้ป่วยพูดและแสดงออกทางสีหน้าและท่าทาง สาม ไม่บังคับให้ผู้ป่วยพูด ถ้าผู้ป่วยยังไม่พร้อมที่จะพูดคุยก็ไม่ควรฝืน และอย่าลืมส่งเสริมให้ผู้ป่วยขอความช่วยเหลือ แนะนำให้ผู้ป่วยปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิต และควรเลือกใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย เลือกสถานที่ที่เงียบสงบและเป็นส่วนตัวในการพูดคุย มันให้กำลังใจและชื่นชมความพยายามของผู้ป่วย และบอกให้พวกเขารู้ว่าคุณเชื่อมั่นในตัวพวกเขา คำถามเหล่านี้เป็นเพียงแนวทางทั่วไป การดูแลผู้ป่วยโรคซึมเศร้าควรอยู่ภายใต้การดูแลของผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตเสมอนะครับ